สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะจ๊ะ เป็นป้ายรถเมล์ของบ้านเฮาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ นี่เมืองอุปซอล่าเนาะ กำลังรอรถเมล์นะจ๊ะเนาะ จะไปในเมืองจ้ะทุกคนจ๋า สาย 5 เนาะ ไปเมืองนะ ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนๆ กับน้องๆ เนาะจ๊ะเนาะ เป็นร้านหมูกระทะของคนไทยนี่จ้ะ พี่คนไทยเขาเนาะ ก็หัวละ 299 โครนนะจ๊ะเนาะ แต่ก่อนก็ถูกกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นตามเศรษฐกิจอะไรหลายๆ อย่าง ค่าครองชีพแพงขึ้นเนาะ อันนี้เป็นบ้านพักคนชรานะจ๊ะเนาะ บ้านพักคนชรา เราถ่ายให้ดูรอบนอกนะจ๊ะเนาะ เป็นตรงข้ามกับบ้านเราพอดีเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่นะจ๊ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ โอ้ ตอนนี้ยังมีหิมะอยู่เนาะ เอ้ย ความจริงเนี่ย ตอนเนี้ยมันจะเป็นปรอยๆ นิดๆ นิดๆ นะ หิมะนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ขาวๆ นี่ก็คือหิมะนะจ๊ะเนาะ นี่ป้ายรถเมล์เขาก็จะมีเส้นทางบอกเฮานะจ๊ะเนาะ ว่าไปทางใดทางใดแน่นะจ๊ะ มาจักโมงนะ เวลาเท่านั้นเท่านี้ วันไหนมากี่โมงกี่โมงเนี่ย จะเป็นเวลาบอกป้ายรถเมล์ของเราให้เราได้รู้ว่า เออ เราจะไปไหนยังไง เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ นี่ก็เฮาก็ปากแดงจักหน่อยนึง <laughs> อันนี้เขาขึ้นรถมาแล้วจ้ะ ขึ้นรถมาแล้วก็รถก็ส่วนมากเขาขึ้นต้นสายเขาก็จะได้นั่งตลอดนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้กดปุ่ม stop ก็คือว่า เออ จะลงก็ต้องกดปุ่มตรงนี้เนาะ แล้วมันจะมีป้ายข้างหน้าบอก ตรงมันจะมีจออะจ้ะ ว่า เออ ว่าให้หยุดอย่างประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นข้างหลัง ช่วงข้างหลังนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็นคนพิการก็จะมีปุ่มแบบประมาณเขียวๆ เห็นไหมทุกคน อันนี้นะ คนพิการเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าลงคนพิการลงอ่ะ รถเมล์เขาจะเอียงลงให้เราต่ำ เพราะว่าบางทีรถคนพิการหรือว่าเด็ก หรือว่าเด็กคนรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ลงง่ายๆ เนาะ
เขียวแล้ว
นี่นะจ๊ะ อุ้ย แล่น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 จักหน่อย แล่นจักหน่อย <laughs> บ้านนอกเข้าเมืองทุกคน บ้านนอกเข้าเมืองแล่นจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นสัญญาณของการย่างข้ามถนนได้นะคะ ก็เลยฟ้าวย่างรถ เดี๋ยวรถมาน่ะนะ ย่านบ่ทันรถน่ะนะทุกคนเนาะ นี่แหละจ้ะ ในเมืองนี่ก็ นี่บรรยากาศก็สวยงามอยู่เด้เนาะ เฮาจะไปซื้อของค่ะ ซื้อพงซื้อผักก่อน แล้วก็ไปกินข้าวเนาะ โอเค เราซื้อของเสร็จแล้วเรามากินหมูกระทะกับเพื่อนๆ ของเรา น้องๆ ของเรา นี่ก็นี่เลย ย่างแล้ว เริ่มย่าง ตอนแรกมาถึงก็เม้าท์มอยนิดนึง ทักทายกัน ลืมย่าง <laughs> ลืมถ่ายตอนแรกๆ เนาะ กินไปสักนิดนึงแหละ ถึงได้ถ่ายเนี่ยนะ แต่ก็ยังรอเพื่อนอยู่ ยังกินได้ไม่เท่าไหร่เนาะ นี่เป็นข้าวผัด มีข้าวผัดให้ด้วยเนาะ เมื่อกี้นี้ แล้วก็มีกุ้งเนี่ย มีหมูสไลด์เนาะ มีลูกชิ้นเนาะจ๊ะเนาะ มีผักนะ มีอหย่างก็หอยแมลงภู่หรือเปล่านะ หอยแมลงภู่ แล้วก็มีตับ มีเนื้อหมู เนื้อวัวนะ นี่แหละบรรยากาศของเราประมาณนี้เลยนะจ๊ะเนาะ โอเคนะคะเนาะ ภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เผื่อใครอยู่ในอุปซอล่าอยากจะมากินก็มาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ เลยจ้า ล่ำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ